นี่คือแผนที่นะครับ แผนที่ Solar ทู นะครับ A Challenge Survival Map นะครับ เป็นเวอร์ชันสอง เวอร์ชันแรกก็คือ Abstraction Solar อันนี้นั่นเองนะ แต่ว่าเราอยู่ในเวอร์ชันสอง นะครับ เขาบอกว่าเรานั้นจะสามารถท่องไปในดวงดาวต่างๆได้นะ ดูจากรูปลักษณะแล้วเนี่ยก็เออ มันก็น่าเล่นดีนะ สำรวจดวงดาวนะครับ แล้วก็ดวงดาวนี้ก็ก็มีอยู่กี่ดวงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองมีอยู่ประมาณสิบสามดวงนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับ Create this world this world มาแล้วครับ เป็นแผนที่แบบเอาชีวิตรอดเหรอ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ เล่นแต่ easy เราปลดล็อกเลยครับผม อ่า hard ครับผม survival hard อืม มันต้องแบบนี้ โอเค นี่ก็คือ โอ้โห นั่นอะไรครับน่ะ ดวงอาทิตย์เหรอ แล้วข้างล่างอะไรมันลอยๆอยู่ครับ อ๋อวงแหวนดาวเสาร์เหรอ ไม่ใช่ อันนั้นคือดวงอาทิตย์ และนั่นก็อาจจะเป็นเศษอะไรบางอย่าง ไม่น่าใช่วงแหวนดาวเสาร์อะไรทั้งสิ้น ดาวดวงนั้นเหมือนโลกเราเลยครับ เยี่ยมรับเข้าสู่แผนที่ solar ทู วิธีการเล่นเบื้องต้น เอ่อ เดินไปตามเส้นทางข้างหน้า แล้วก็ทำให้อนุสาวรีย์นั้น อ่า ทำให้อนุสาวรีย์นั้นเสร็จสิ้น โอเค มีอนุสาวรีย์ด้วยเหรอ แล้วก็จะทำโดยมิสเตอร์จิกาบอฟนะครับผม ขอบคุณมากที่ทำแผนที่นี้มาขายให้เรา สวัสดีครับผม โอเค เขาแลกเนื้อกงเนื้อไก่ได้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้เขามีอะไรให้เรามากมาย เหมือนเป็นของใช้เอาชีวิตรอด เอาล่ะ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนใช่ไหม อันดับแรกก็จัดเลยครับ เอ่อ เรามีดินอยู่ เราก็เริ่มจากการปลูกต้นไม้ไหม มันเหมือนกับว่าเราต้องต่ออิฐต่ออะไรเพื่อที่จะเข้าไปใน ในท่องเที่ยวไปดาวดวงอื่นหรือเปล่าครับ เดาว่าอย่างนั้นนะ อย่างนั้นอย่างนี้ แต่อันดับแรกเอาชีวิตรอดกันก่อนครับ อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องของการไปดาวนู้นดาวนี้ เราต้องเอาชีวิตรอดก่อน ปืบปืบปืบ แล้วก็ปักต้นไม้ไว้ด้วย เราจะได้ใช้ประโยชน์จากกิ่งไม้เอามาทำนู่นทำนี่นะครับ เอาล่ะ ไหนดูซิ นี่คืออะไร อะไรครับเนี่ย What is it ยานเหรอ อ๋อ ใช้ ยู เอฟ โอ นี้เพื่อเดินทางข้ามอวกาศ เงยหน้าขึ้นเพื่อลอย เงย อ่า ก้มหน้าต่ำเพื่อลงนะครับ นี่คือ ยู เอฟ โอ โอเค ขอบคุณมาก ถ้างั้นเราไปสำรวจในที่ที่เราควรจะสำรวจก่อน คือที่ไหน นั่น ดาวเคราะห์ที่มีน้ำอยู่มากมาย มันเป็นบล็อกน้ำใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่บล็อกน้ำแฮะ มันเป็นคริสตัลสีเหมือนน้ำ แล้วเราจะเอา ยู เอฟ โอ เราจอดไว้ตรงไหนดีเนี่ย เรา เราคือนักเดินทางข้ามอวกาศแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูซิ ตรงนี้มีต้นไม้มีบล็อกไม้มากมายให้เราเก็บไปใช้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ มีที่จอด ยู เอฟ โอ ตรงนี้ให้เราด้วย โอเค ได้ได้สวยสวยสวย โอเค เยี่ยม มีของด้วยครับ เคลครับผม สาหร่ายเก็บมาก่อน ยังไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร จริงๆไอ้นี่เราเก็บไปใช้งานด้วยก็น่าจะดีนะ กล่องเก็บของเนี่ย ข้างล่างเป็น glowstone เหรอ ก็เก็บมาแล้วกัน อุ้ย นี่ไง เหล็กเหล็กเอามาก่อนเอามาก่อน เออ ได้เหล็กมาแล้วครับ ทองคำอย่าเพิ่งเก็บ เอาไว้ก่อน ทีนี้เราเอาบล็อกไม้มาใช้งานก่อนครับ โอ้โหยอ่าโอเค ใช้ใช้ pickaxe ตีก็ได้อะเดี๋ยวเราต้องทำโต๊ะ craft นะครับ crafting table crafting table มันทำยังไงวะ ไม่ได้นานๆก็ลืมนะเนี่ย อ่า ต้องเอาเป็น plank มา โอเค ปึ๊บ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 อ้าว ไม่พอ เอาตีมาอีก อ๋อโอเคโอเค plank คืออันนี้ อันนี้คือ dark oak wood กับ plank ลืมวิธีเล่นครับผม ลืมวิธีเล่น Minecraft โอเค ทีนี้เราก็ทำ stick เสร็จปุ๊บ เรามีหินอยู่ andesite เออ นี่นี่นี่ cobblestone เนี่ยยังจำได้แน่เป็นไงล่ะ ขวาน ไม่ได้เล่นนาน ลืม คนเราเวลาไม่ได้ทำอะไรนานๆนะครับ มันจะสูญเสียทักษะนั้นไป กับทุกเรื่องครับผม เพราะฉะนั้นน้องๆครับ ถ้าเราอยากจะเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องพยายามทำสิ่งนั้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็น่าจะได้เวลา เอ่อ ไอ้ข้างล่างนั่นถ้าเกิดมันเป็นน้ำใช่ไหม มันเป็นคริสตัลนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็น มันจะมีน้ำอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ แล้วเราก็หาที่เหมาะๆ ตีมันลงไปครับ โลกกระจกเหรอ เราคงต้องทำสัญลักษณ์เป็นทางลงดีๆแล้วล่ะ กลัวตกไปตายจังเลยครับ อันอันแน่ อันแน่ อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่กล่องเก็บของ โอ้โห มี spawn หมู spawn อะไรให้ครับ เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะโอเคสบายอยู่ เราเก็บของไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค เอาไปเฉพาะของที่จำเป็นกลัวตายครับ กลัวตาย กลัวตาย เอาดาบไปเนี่ย ดาบไปแครอทเอาสองอย่างเนี่ย ข้างล่างนั้น มีแร่ธาตุอะไรต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้มากมาย แต่ว่าเราจะลงไปกันง่ายๆ ก็คงไม่ได้ หาทางลงดีๆดีกว่าครับ ถ้าเราไม่คิดอะไรมาก เราตีมันเป็นช่องใหญ่ๆ แล้วเอายานอวกาศลงไปห่อดูดีกว่าครับ เออ เรามียานอวกาศอยู่ แม่ มีก็ใช้สิครับ ใช้วิธีนี้แหละ ถ้าเราตีพื้นยานอวกาศ ยานอวกาศจะร่วงไหม อ้าว อ๋อ มันเก็บมาใช้ได้ โอเค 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 อ่า มันจะเป็นไข่ครับ อ๋อ สะดวกดี เก็บมาใช้ได้ เก็บยานอวกาศในรูปแบบไข่ เอาล่ะ ทีนี้เราก็ค่อยๆตีกระจกลงไปครับ ด้วยความระมัดระวัง ถ้าเราตกไปตาย ยู เอฟ โอ เราก็จะลงไปข้างล่างนั้นด้วยใช่ไหมครับ มันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ เอาล่ะ ทีนี้ เออชึบ เงยหน้า อ่า นี่แหละ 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 โอเค โอ้ นี่คือโลกกระจกข้างล่างไม่ใช่น้ำ แต่มันเป็นพื้นกลวงๆ ใจกลางของที่นี่มีอะไรครับ เราต้องลงไปสำรวจอย่างระมัดระวัง แร่อะไรเนี่ย สีแปลกๆครับ เอาล่ะ เราหาที่จอดยานแล้วสำรวจกันดีกว่าเนาะ ตรงนั้นน่าจะเป็นที่จอดดาวนี้ใจนี่คือแกนกลางของดาวนี่เหรอ ชั้นล่างสุดมีอะไร มืดครับ ถ้ามืดแบบนี้ ม็อบเกิดแน่นั่นไง Ender นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปมองหน้าเขา อือหือ อ๋อ glowstone อยู่นี่สามารถเก็บไปใช้งานได้ จริงมันก็แลอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยแถวนี้ โอเค จอดที่จุดล่างสุดเลยครับ มันต้องมีของให้เราเก็บบ้างแหละ ลงมาเก็บของนะเนี่ย นี่ไง สอมบงสอมอุ้ย โอ้โห Ender ตีเดี๋ยวก่อนใจะเย็น ต้องทำทางเข้าดีๆแล้ว เพราะตอนนี้จำทางออกไม่ได้นะครับ โอเคโอเคโอเคต้องเตรียมตัวกันดีๆครับ ต้องเตรียมตัวกันใหม่ เตรียมตัวกันใหม่ เอาละ เราทำทางเข้ากันดีกว่า ทางเข้าต้องใหญ่มากพอ ต้องอยู่ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ เราจะผ่านตรงนี้ไปได้หรือไม่ ได้เวลา test กันสักทีครับ เราจะทำสัญลักษณ์อะไรไว้ดีว่าตรงนี้มันคือที่ลงจอดของเรา เราจะปูด้วยอ่า cobblestone พวกนี้แล้วกันเนาะ เวลาเรามาเห็นว่าตรงนี้มันเป็น cobblestone เรียงติดต่อกัน เราก็จะรู้ทันทีว่า อ๋อ นี่แหละทางขึ้นทางลงของยานอวกาศ ทดลองเอ่อเอายานอวกาศลงอ่าลงอย่างนี้ได้ โอเค โอเค สวย สวย สวยอยู่ สวยอยู่ เราจะลงไปเก็บนู่นเก็บนี่ แล้วเราจะรีบขึ้นมา หวังว่าคงจะเป็นไปตามแผน จริงๆมันต้องทำที่ลงจอดแบบดีๆเลยอะเราทำแพลตฟอร์มลงจอดแบบชั่วคราว ยานอวกาศนี่ก็ไม่นิ่งเลยเฮ้ย <laughs> มันต้องเงยหน้าขึ้นขึ้นลงลงนะ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง สำหรับที่ลงจอดของเรานะครับ แค่นี้เราก็มาเก็บถ่านได้ หรือเปล่า อ้าวล่วงลงไปแล้วโธ่เก็บได้ตรงไหนเนี่ย เราลองลงไปดูข้างล่างให้มากกว่านี้นิดนึง ทีนี้นี่คือแร่อะไรครับ Raw copper แร่ทองแดงดิบเหรอ เออ เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างครับทองแดง ตอนแต่ตอนนี้นี่ มืดแล้วนะ เราก็ประมาณนั้นประมาณนี้ก่อน อะไรใครครับน่ะ เอาซอมบี้ว่ะ ซอมบี้ก็โผล่มาครับ ดาวนี้ไม่ใช่ safe zone ของเราละ ไปตรงนู้นดีกว่า นี่ก็คือดวงอาทิตย์ที่แตกสลายไปใช่ไหมครับ ที่มันระเบิด โอ้โห มืดตึ๊บ ข้างในอย่างมืด เดี๋ยววันหลังค่อยมาสำรวจแล้วกันนะครับ คือมืดมากอะมี piglin อยู่ตรงนั้นด้วย แล้วนี่ก็คือเป็นเป็นดวงอาทิตย์เหมือนกัน แต่ไม่ได้เป็นดวงอาทิตย์ แต่ยังไม่แตกนะครับ ตรงนี้นะ โอเคเขาเขียนว่าอะไรคำเตือนอยู่ให้ห่าง ถ้าไม่มีอาวุธห้ามเข้ามาในบริเวณนี้เด็ดขาดโอเคแสดงว่าเป็นดาวที่อันตรายเราควรเชื่อคำเตือน แต่วันหนึ่งที่เราพร้อมมันจะไม่มีดาวไหนที่เราไปไม่ได้ ขอแค่ของดีๆครับโอ้ redstone อยู่นี่เพียบเลยเฮ้ยงั้นเราทำไอ้นี่ได้นะ เอ่อลิฟต์อวกาศนะครับก็คือทำทางอะเชื่อมจากดาวนู้นอะมาดาวเนี้ย ถ้ามี redstone คอยให้พลังงานอยู่ก็สามารถที่จะทำได้นะ redstone อยู่นี่นี่คือดาว redstone และนี่ก็คืออันนี้ก็เป็นดาวดาวหินธรรมดาเอ่อเป็นดาวบริวารนะครับ ดาวนั้นอะไรทำไมสว่างจังมันเป็นดาวแบบไหนครับตรงนี้ ก็เป็นดาวคริสตัลเหมือนเดิม แต่มันแลไม่ มันแลไม่นี่มันแลไม่อันตรายเหมือนดาวดวงนู้นนะครับ จริงๆก็มีอีกหลายดวงที่เราสามารถไปได้ อันนี้ อ่าอันนี้เป็นดาวน้ำนี่ มีน้ำล้วนๆเลยครับผมเราสามารถที่จะไปเก็บของได้ใช่ไหม โอ้ยเพชรเพียบเลยเพชรอยู่ในน้ำครับผมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  guardian เหรอ โอ้มีโอ้โหโอ้โหหลบหนีด่วนครับหนีด่วนพี่เขาเฝ้าอยู่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันดูมันดูเดือดกันจังเลย <laughs> โอ้โหไปไหนไม่ได้เลย โอเคเราสำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราสำรวจแค่แค่พอรู้พอครับแล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งเป็นเป้าหมายว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง ดาวดวงนี้แหละปลอดภัยดีนะ ไม่ปลอดภัยแล้วครับผมซอมบี้เพียบเลยครับโอเคกลับไปที่ ดาวตั้งต้นของเราเทราคอตตาครับตรงนี้เป็นเทราคอตตา พื้นที่ในแต่ละที่มันก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละดวงดาวก็ถือว่าทำ map ออกมาได้สร้างสรรค์ดีนะ ก็ต้องขยันทำมากนะครับ กว่าจะได้มาแบบนี้เนาะโอ้โหนี่ไงอยากได้อะไรมาเอาที่นี่ เอาละเฮ้ยโอ้โหดาวดวงนี้ดีครับ เออแต่ถ้าเราใช้ของหมดพวกนี้หมดเมื่อไหร่มันก็จะซวยนะทรัพยากรมันมีจำกัดมีวันหมดนะครับผมใช้ไปเรื่อยๆนี่มันหายได้นะถ้ามันหมดไปเราก็ไม่รู้จะไปเอาจากตรงไหนมามาแบบมาใช้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องประหยัดหน่อยก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างนะครับให้เราได้มาใช้ชีวิตเอาชีวิตรอดกันในนี้นะสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Minecraft นะครับผมแผนที่ solar ทู นะครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะขอเวลาไปฝึกเล่นนะครับแล้วก็ขอเวลาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเล่นกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะ ก็คงจะเป็นซีรีส์ยาวนะเพราะว่ามันมีอะไรอีกหลายอย่างมากนะครับรอให้เราสำรวจอยู่นั่นเองเอาละครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม